สวยนะ
สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พาเที่ยวโรงแรมนะคะ ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะคะ เป็นโรงแรมที่มีรีวิวยอดดีที่สุด เท่าที่ดูคอมเมนต์มานะคะ ยอดรีวิวดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ชื่อโรงแรม
อ่าฮะ อะไรนะ
Le Naview at Prasingh Chiangmai นะคะ
ที่พักคือชาวต่างชาติ
มีสระว่ายน้ำ ชั้นสามนะคะ มีสระว่ายน้ำ น่าเล่นมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นโรงแรมใหม่นะคะ แล้วก็มีห้องพักสวยงามนะคะ พอดีแขกเต็มนะคะ แขกเต็มทุกวันเลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่หลักพันนะคะ
สถานที่สวยงาม
แต่ละร้านนะคะ อันนี้ก็สามารถจองได้ที่ Agoda Booking dot com นะคะ แล้วก็
คืนหนึ่งคืนเท่าใดเจ้า
Viocom Kayak นะคะ แล้วก็
โอ้
Advisor นะคะ เช็คอินได้ Walk in ไปเช็คอินได้นะคะ
เออแม่นอันนี้คือแม่น แม่นเจ้า
สามารถสอบถามได้เลยนะคะ
อ๋อ
บรรยากาศดีมากๆนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ recommend ที่
ดูดูรีวิวแล้วคือประทับใจมากเลยค่ะ
Le Naview นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ มีห้องอาหารนะคะ ถ้า
สวยมาก
ห้องพักไม่รวมอาหารเช้านะคะ ต้อง
แขกเต็มตลอดเลยกะเจ้า
เพิ่มค่าอาหารเช้า หัวละ
อืม
สองร้อย บาทนะคะ
เจ้า อ๋อจะเป็นวันอาทิตย์
สามารถเช็คอินได้ที่ห้องอาหารได้เลยนะคะ หกโมงครึ่งถึง สิบโมงเช้านะคะ อาหารเช้านะคะ
เจ้า
ไปที่ห้องอาหารสามารถจ่ายติดต่อได้ที่ห้องอาหารได้เลยโดยตรงนะคะ
เอาลูกแอดเลยลูก อ๋อนามบัตรเพิ่นมีลูก
ตอนที่เราไปนี่ก็เช็คอินที่ front ก็จ่ายแค่ค่าห้องบวก แวต แวต นะคะ แวต แวต Service Charge นะคะ เพิ่มไปก็ตกที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ราคาห้องพักนะคะ Deluxe นะคะ Deluxe Twin นะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ น่าเล่นมากเลยนะคะ
สวยไหม
แวะมาพักกันนะคะ สวยงามนะคะ ช่วงเทศกาลนี้เต็มเลยนะคะ เทศกาลปีใหม่สงกรานต์นะคะ มาจองมาดูกันได้นะคะ สวยงามมาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ